บทสาธยายธรรมเรื่องอนุปทสูตร ตอนที่สอง ที่สุดแห่งการสลัดออก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาศัก อนุปทวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องทำลายซึ่งกิเลสทุกท่าน จากการสาธยายธรรมในครั้งที่แล้ว เราได้รับฟังเรื่องราวความเป็นเลิศทางปัญญาของท่านพระสารีบุตร ที่สามารถใช้วิปัสสนาญาณอย่างรู้ในทุกสภาวะแห่งฌานสมาบัติ ตั้งแต่ปฐมฌานไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ในวาระนี้ เรื่องราวได้ดำเนินมาถึงจุดที่ประเสริฐและเป็นที่สุดอย่างแท้จริง ในวันนี้อาตมภาพจะขอนำเนื้อหาในส่วนสุดท้ายของอนุปทสูตรนี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เมื่อทรงแสดงถึงการปฏิบัติในเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจบแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงถึงที่สุดแห่งการสลัดออก ที่ท่านพระสารีบุตรได้บรรลุ พระองค์ตรัสว่าประการอื่นยังมีอีก สารีบุตรล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวงแล้ว เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ เพราะเห็นด้วยปัญญา อาสวะของเธอจึงเป็นอันสิ้นไป นี่คือจุดสูงสุดของการปฏิบัติ ที่ซึ่งทั้งสัญญาคือความจำได้หมายรู้ และเวทนาคือความรู้สึกทั้งปวงได้ดับสนิทลงอย่างสิ้นเชิง และด้วยอำนาจแห่งปัญญาที่เห็นแจ้งในสัจธรรมนี้เอง อาสวะกิเลสทั้งปวง ก็ได้ถูกทำลายลงอย่างราบคาบ เมื่อท่านออกจากสมาบัตินั้นแล้ว ท่านก็ยังคงพิจารณาเห็นธรรมที่ล่วงไปแล้วว่า ธรรมที่ไม่มีแก่เราย่อมมี ที่มีแล้วย่อมเสื่อมไปบ้าง ท่านก็ยังไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่พัวพันในธรรมเหล่านั้น มีใจปราศจากเขตแดน และยังคงรู้ชัดว่า ยังมีธรรมเครื่องสลัดออกที่ยิ่งขึ้นไปอีก ก็คือพระนิพพานอันเป็นอมตะธาตุนั่นเอง ด้วยคุณธรรมอันสมบูรณ์พร้อมเช่นนี้เอง พระผู้มีพระภาคจึงได้ทรงกล่าวสรรเสริญท่านพระสารีบุตรอย่างยิ่งยวด พระองค์ตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวชมภิกษุรูปใดว่า เป็นผู้ถึงความชำนาญและความสำเร็จในอริยศีล อริยสมาธิ อริยปัญญา และอริยวิมุตติ ภิกษุรูปนั้นก็คือสารีบุตรนั่นเอง และยิ่งไปกว่านั้น ผู้ใดจะกล่าวชมภิกษุรูปใดว่า เป็นบุตร เป็นโอรส ของพระผู้มีพระภาค เกิดแต่พระโอษฐ์ เกิดแต่พระธรรม เป็นธรรมทายาท มิใช่อามิสทายาท ภิกษุรูปนั้นก็คือสารีบุตรนั่นเอง และในท้ายที่สุด พระองค์ได้ทรงมอบหมายหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่ท่านโดยตรัสว่า สารีบุตร ย่อมประกาศธรรมจักร อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าพระตถาคตให้เป็นไปแล้ว ไปตามลำดับโดยชอบทีเดียว ที่สุดแห่งการสลัดออกนี้ อาจเปรียบได้กับการเดินทางของนักบินอวกาศ ที่ไม่เพียงแต่จะสามารถเดินทางออกจากแรงดึงดูดของโลก และดาวเคราะห์ต่างๆ ได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเดินทางออกจากแรงดึงดูดของกาแล็กซี่ทั้งปวง และเข้าถึงสภาวะแห่งความว่างอันสมบูรณ์ ที่อยู่เหนือทุกกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์ได้ในที่สุด ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการมอบแบบอย่างอันสูงสุดของการปฏิบัติธรรมให้แก่เราทุกคน ขอให้เราจงน้อมนำปฏิปทาของท่านพระสารีบุตร มาเป็นแรงบันดาลใจในการเจริญทั้งสมถะและวิปัสสนาอย่างไม่ย่อท้อ และจงเป็นผู้ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในความสำเร็จขั้นใดยิ่งไป แต่จงมุ่งหน้าสู่ที่สุดแห่งการสลัดออก คือพระนิพพานอันเป็นอมตะอยู่เสมอ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้